สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเอง
ว้าว วู้
ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยฉันพาเพื่อนๆทุกคนมาบุกตะลุยรังลับ SCP อีกแล้วล่ะ
เฮ้ย
ว้าวสุดยอด
เป็นรังลับ
นายกลัวกัน
เลย
เลยเหรอ
หรือเปล่า
กลัวดิครั้งที่แล้วยังขนลุกไม่หายเลย
ถ้ากลัวก็บอกได้นะฉันจะเรียกคุณพ่อคุณแม่นายมา
เพื่อน
เฮ้ย
รับ
นี่เรากลัวหัวโกนเลย
มีพระมาด้วย
เอ้า
มีพระมาด้วย
เฮ้ยนายไปทำให้ผมนายเป็นเหมือนเดิมเถอะฉันรู้สึกสงสารมันเหมือนกับยีราฟเลยดูคอนายดิโห
เดี๋ยวไปเปลี่ยนหัวแป๊บ
โอเคเอาละฉันว่าพวกเราพร้อมที่จะไปตะลุยรังลับของ SCP แล้ว
เย้
พวกเราออกเดินทางกันเลย
ไปดิครับ รออะไรอยู่
ซึ่งก่อนอื่นเราจะต้องมาตรงนี้ซะก่อนนี่ตัวเกมจะให้เรานะคะเดินทางผ่าน
โอ้
โอ้โห
SCP ตัวที่มันไม่ค่อยโหดสักเท่าไหร่แล้วก็ตะลุยอ้าว
เฮ้ย
เอาตกตาย
จุ๊บแจง โอ้โห
<laughs> ผมร่วงเลยน่ะ
อะไรของเธอเนี่ยเพื่อนนายดูเหมือนว่าจะเป็นลมนะลืมกินข้าวเช้าหรือเปล่า
นี่มอง
ค่ะ
ค่อยๆกระโดดไปนะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
SCP ตัวแรกนั่นก็คือน้องเป็ดนี่ไง
อุ้ย
เป็น SCP ที่ดูจะไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันว่าความสยดสยองของมันก็คือมันจะส่งเสียงปิ๊บปิ๊บและจะทำให้โสตประสาทของนายสะเทือน
อุ้ย
อ๋อมันร้องปิ๊บปิ๊บเหรอไหนลอง
อืมอย่างนั้นเลยเหรอ
ขอลองปิ๊บปิ๊บมั้งดิ
ปิ๊บปิ๊บไงวะ
ไม่ฉันล้อเล่นฉันล้อเล่น
เอาโถเอ้ยโถ
ไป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 
มา เฮ้ยอะไร
เฮ้ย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 ตัวอะไรอะ
เฮ้ย มีอะไรมีอะไร
อะไรอะ
SCP 303 เจ้าตัวนี้มันอยู่ในห้องแรกแล้วเนี่ยเฮ้
อุ้ยมัน หายตัวได้
ฟันฉันสวยไหมเด็กๆไม่สวยอย่ามายุ่งกับพวกเรา
น่ากลัว
เฮ้ยคุณเตะ
เฮ้ยรีบไปแล้วรีบไปแล้ว
รีบไปเหอะรีบไปเหอะ
นายเตะ
ตกไปแล้ว
SCP ตกน้ำ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
นี่ นี่เนี่ย
ใช่
เตะมันลงไปเลย
เนี่ยดูตกแล้ว
เฮ้ยจุ๊บแจงทำตกนะ
เออจริงด้วยเฮ้ยถ้าเราต่อสู้กับความกลัวได้เนี่ย
นี่เนี่ย อุ้ย เอาไปด้วยเลย
พี่ไม้ไม่ได้แตะ SCP ตกน้ำ
ไปด้วยกัน
พี่ไม้กอดมันแล้วตกไปเลยน้ำพร้อมกัน แม่ฉันบอกว่าในบรรดา SCP เนี่ยมีสิ่งประหลาดที่ชื่อว่า SCP โค้กเราสามารถดื่มน้ำมันได้แล้วไม่รู้ว่าถ้าดื่มแล้วมันจะเป็นยังไงนายลองดูดิ
อืม ดื่มไหม เราลองเอง เราอยากลอง อึบอึบอึบวักวัก
เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง
สดชื่น
โอ้โหสดชื่น
ออร่าออกเลย
<laughs> สดชื่น
เฮ้ยสดชื่นจริงด้วยเราขอมั่ง
เฮ้ย
SCP กินแล้วสดชื่นอย่างนั้นเหรอเออฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย
เฮ้ยทุกคน เราวิ่งเร็วขึ้นน่ะดูดิ
อ้าวพี่กิต
อุ้ย
เฮ้ย
กินแล้ววิ่งเร็วขึ้น
แล้วจุ๊บแจงเป็นแพงกิ้งทำไมอ่ะ
เฮ้ย
แพงกิ้งลดความอ้วน
เจ้านี่ก็คือ SCP แหวนอยู่ในระดับปลอดภัยถ้าใครใส่แล้วจะสามารถทำท่าสะพานโค้งแบบนอนได้
ใช่แล้วเราก็ต้องตายด้วยเพราะว่าเราออกไม่ได้เอ้าเราออกได้แล้ว
เฮ้ย SCP แหวนน่ะเราเคยอ่านมา
จริง
มัน
อืม
เหรอ
เวลาคนใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวหนักขึ้นจนเดินช้าอืดอาดยืดยาดไหนเดินเดิน
จริงเปล่าจุ๊บแจง
ไหนใส่สิ
โอ๊ยพี่เดินไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้โห
อืดมาก
โอ้โห น่องขาพี่กิจคือปูดเลย
ตัวหนักมาก
น้อง
<laughs>
ไม่เอาแล้ว SCP พวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวถ่วงความเจริญจริงๆ
กินก่อนกินก่อน
ฉันว่าเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าไอ้ตัวนี้มันตามมาอยู่เลยดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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 รีบออกมาจากห้องนั้นเร็วเพื่อนอ้ายฉันโดนอะไรไม่รู้ดูดเข้าไป
อย่างหลอนน่ะ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
SCP 012 SCP 012 เครื่องดูด
อ้าว ตายเลย
มันคืออะไรมันดูดของเข้าไปมันดูดของ
มันดูด เฮ้ยมันดูดอ่ะมันดูดอ่ะ
เราติดตัวติดกัน
โอ๊
ทำไมเราตัวติด
ย
โอ๊ย
ฉันหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้
เอาจุ๊บแจ๊
ฉันด้วย
ออกได้ไหม
ไม่ได้เลยพี่ไม้มาติดอยู่ด้วยกันดิโอ้โห
ออกไม่
เออ
พี่กิต
เป็นชิ้นเลย
พี่กิตคือตายไปแล้วเจ้าตัวนี้เหมือนเป็นโน้ตดนตรีเลยนะมันจะคอยบรรเลงเพลงที่แสนเศร้าให้กับเราหรือเปล่า
สุดท้ายตัวติดกัน
ทำไมมันถึงติดหนึบแบบนี้อะ
นั่นน่ะดิแล้วเราจะไปยังไงอะ
ไม่รู้เลยเลือดของฉันลดลงเรื่อยๆช่วยด้ว
เราเหมือนกัน
ย
ช่วยด้วยเออเจงตายแล
โอ้ ย
อุ้ย
้ว
จุ๊บแจง
ช่วยด้วย
ลาก่อนโอ้โหหัวจุ๊บแจงกระเด็นกระเด็นไปทั่วห้อง
ฉันออกจากไอ้เครื่องนี้ไม่ได้
พี่ไม้นายยังไหวใช่ไหม
<laughs> น่าจะไหว
ดูเหมือนว่านายอยากจะเข้าไปในเครื่องนั้นมากเลยนะ
<laughs> ฉันอยากนั่งเล่นเกม
ดูท่าดิท่านั่งยองๆโอ้
แจ้งใจเย็น
ยลาก่อนลาก่อนเพื่อน
ไปด้วยดิ อุ้ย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 
เอาละ มาถึงห้องนี้แล้วเราไปกันต่อดูเหมือนว่าเราจะเจอกับ SCP 513 เป็นระฆังอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาบอกว่ามีคนกำลังตามหาเราอยู่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอตัวนั้นอีกแล้วอะไอตัวที่มันมีฟันน่ะเหรอใช่ฉันเห็นมันตลอดเลยเหมือนมันพยายามหาตัวพวกเรามันพยายามจะฆ่าพวกเรา
แล้วเหรอ
มันตามมาเหรอ
ว้าย พี่กีนระวัง
ค่อยๆดึงไป
กรึบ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 
เฮ้ยเป็ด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 
เย้เย้ยโอ้โหไอเจ้าตัวนี้มันแบบ
ดันล่วงแม่งเอ้า
มันคอยหลอกล่อเราพี่ไบ
แปะ
ไวๆเลยเจ้าตัวนั้นจะต้องฆ่านายแน่นายเตะมันลงไปในพื้นอีกแล้วอะ
ฉันเตะมัน
แกล้งมันอ่ะ
ค่อยๆ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แล้วนี่ยืน
เฮ้ย
เป็นฟอร์กายเลย
พวกแกฝากไว้ก่อนเถอะฝากไว้แล้วอย่าลืมมาเอาด้วยนะ
ใช่แล้ว
ด้านหน้าของเราเป็นห้องไอ้นี่อีกแล้วอะ
เฮ้ย
ห้องที่มันกินเนื้อคนน่ะจำได้เปล่า
002
จำได้จำได้
อ๋อ
ห้องมรณะ
เอาล่ะ ถ้าเราอยากจะออกไปจากที่นี่เราจะต้องเข้าไปในห้องนี้ ชึบ
โอ้โฮ
โอ้โห
เฮ้ยด้านในเป็นไงบ้าง
อะไรวะเนี่ย
แล้วออก
เป็น
โห
ไงอ่ะ
ห้องเละๆ
ด้านในเป็นหน้าหนังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
เออหน้าหนัง
แต่เพิ่มเติมคือฉันรู้สึกถึงความเหม็นน้ำหนองอะดูสิเขาเอาหน้ากาก Leatherface มาทำเป็นโคมไฟน่าสยดสยองสุดๆไปเลยฉันไม่อยู่ในนี้แล้วนะถ้าใครอยากอยู่ก็อยู่ไปเลยบาย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปด้วย
ออกด้วยออกด้วย
โอ้โอ้นี่คือทางออก
เอาละ ถึงเวลาออกล่าแล
เฮ้ยนี่มัน้ชายกายนี่
ว นี่มาชายกายนี่เรามีทางเลือกเพีย ทางเดียวที่จะลงพี่กิต พี่กิตแน่ใจเหรอ
พี่ยืนข้างหลังมันพี่ยืนข้างหลังมัน
โอ้มันยังมองไม่เห็นเรา
เห็นแล้ว
โอเค
เอาแล้วนะ
มันชูมือมัน
3
เอาจริงเหรอ
ชูมือ
2 1 วิ่
ไปด้วยก็ไปด้วย
งโถ่เอ้ยเป็นแค่ตัว NPC เฮ้ยเฮ้ย
เอออะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะไรวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวน่าเกลียดน่ารำคาญเร็ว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 มันตามมาหรือเปล่าเพื่อนหันไปมองด้านหลังด้วยว้าย
ไม่รู้เหมือนกัน
ที่นี่มีระบบป้องกันที่แน่น
อ่ะ
อุ้ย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 
หนามากพวกเราปลอดภัยแล้วเย้ พี่กิตพี่ไม้ let's go มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอ้ โอ้ย
พวกนายอะไร
ผมโดน ผมโดนชายไก่
อุ้ย
พี่มันตามมามันตาม
มันตามมาเลย
มันตามมาเหรอ
ไหนขอดู
รีบวิ่งสินายจะรีบไปดูเพื่อนทำไมกันเล่าโอเคโอเค
มาเลย
ฮึบ ฮึบ
อุ้ยอุ้ย
ฮึบ
ลาก่อนพี่
เร็วเถอะพวกนายรีบมาจุ๊บแจงโดดลงมาเลย
รอเราด้วย
กำลังวิ่งอยู่กำลังวิ่งอยู่
รอด้วย
นี่เป็นหลุมที่เราคุ้นเคยฉันว่ามันน่าจะเป็นหลุมของเจ้าโอแมนแน่นอนไอ้เจ้า
โอ้โห
scp 303 ก็ยังคงตามล่าเราอยู่ เราต้องรีบหนี โอเคทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหมมีฉันมีจุ๊บแจงมีพี่กิตพี่ไม้พร้อมงั้นเราจะต้องข้ามสะพานนี้ไปรู้สึกว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแค่รูปปั้นปกติพวกนายไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันจะปกป้องพวกนายเองตาม
ฮะ
ได้เลย
มาเร็ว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 โอ
ได้เลย
ต้องหันหน้าชนมัน
้ยทำเสมือนจริงเลยนะเนี่ยถ้ามันขยับได้เนี่ยคงจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าดูเลยเนาะ
ไปแล้ว
ใช
นี่ไง
่
เฮ้ย เฮ้ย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 พี่กิต
เหยียบเลย ฮะ
มันหมุนนะนั่นน่ะนี่พวกนายอย่าไปเล่นมันสิเดี๋ยวมันก็
หมุนเหรอ
ระวังมันนะ
อาละวาดหรอกไม่รู้แล้วฉันไม่รู้แล้วฉันไปดีกว่าลาก่อนพี่กิตฮึบ
ไปด้วย
ฮะไปด้วยเลยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ฮึบ มาเร็ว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 ไอ้เจ้าตัวนั้นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยมาตามพี่กิตมาตามพี่กิตมาจุ๊บแจงระวัง
เฮ้ยโอ้มันหล่นไปแล้วมันหล่น
เอ้ยเอ้ยมันตามมันตามมามันตามมามันตามมาอู้
ระวัง ไปแล้วไปแล้ว
อู้ อู้อะไรเนี่ยนี่
อุ้ยจุ๊บแจง เฮ้ยโอ้ยมันฆ่าจุ๊บแจงลงไปข้างล่างเลยพี่กิตถึงเวลาที่เราต้องขึ้นไปข้างบน
เอ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มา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 
ชิบหายละโอ้มันโดนปาด
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
นายเหลือขาข้างเดียวอ่ะ
แล้วพี่ไม้แล้ว
ใช่
พี่ไม้ขาขาด
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยตามมาตามมา
เราเหลือแค่เนี้ย
ขาขาดปะเนี่ย พี่ไม้ขากับแขนขาดไปแล้วอ่ะ
เธอเราดูเราสิเราบาดเจ็บสาหัส
เฮ้ย นี่ไงความน่ากลัวของฟลามิงโก้
เฮ้ย
ทำไมครับ
เจ้าฟลามิงโก้มันค่อยๆมันค่อยๆขยับเข้ามาหาเราอะ
อือหือ
งั้นเราต้องใช้วิชาคาถาวิ่งเร็วไปนะเพื่อนฮึบ ไปเลยเตะฟลามิงโก้ให้กระเด็น
โอ้ย
เฮ้ย
เตะฟลามิงโก้เตะฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้มันโอ้ย โอ้ย
เราซิกแซกซิกแซกซิกแซก
ฟลามิ
โอ้โหฟลามิงโก้ร้ายกาจมาก
ซิกแซก
ฟลามิงโก้มันกัดเราเฮ้ยเพื่อนเราเตะ173มันลงไปข้างล่างเราน่ะ
รอดจ้ะ
ดีมากนายทำดีมากถึงพวกเราจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หน้าบ้านแต่พวกเราก็มีชีวิตได้ โอ้ยแกอย่าคิดนะว่าแกจะออกจากกรงตรงนั้นได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เชื่อกันลองมันละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกมามันออกมา
เฮ้ย เฮ้ยมันออกมาบ้าแล้วปะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยนกโฉบนกโฉบ
เฮ้ยวิ่ง
แล้วนี่อะไรอะผักแปลงผัก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมะเขือเทศไหนอ่ะ
เฮ้ยนี่มันเป็นผลไม้นี่ พี่กิตหิวไม่ใช่หรอ
เออกินได้ป่ะกินไม่ได้
เลยเลย
นี่มันเป็นแบบเป็นมะเขือเทศแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะปลูกโดยไม่มีสารพิษด้วยนะ
อุ้ย โอเคเขาเรียกว่าออร์แกนิก
นายลองกินสักผลดูสิถ้าอร่อย
อ๋อ
เขาเหยียบจนเละ
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองกิน
แล้ว
แล้วน่ะ
ตาม
นี่อะไรอ่ะ009
เหยียบเละหมดแล้ว
เออ เราเหยียบเละหมดแล้วอ่ะ
What นายทำร้าย SCP มะเขือเทศนะ
อะไรอ่ะ47407คือตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
407เนาะ
ทุกคนได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า
เสียงอะไรครับ
อุ้ยเสียงในห้องดังมากเลยอะแล้วในป้ายนี้ยังเขียนว่าให้เราระวังหูอีกด้วยฉันไม่แน่ใจเลยว่า
เออ
SCP ตัวต่อไปจะเป็นอะไร
อ่ะ เราใส่แล้ว
แต่เราควรที่จะใส่หูฟังป้องกันไว้ก่อน
เอาใส่ด้วยเรา
นี
อ่า
ใส่ด้วย
่ฉันใส่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เห็นหูก็ตาม
เฮ้ย ใส่ยังไงฉันใส่ไม่ได้
เดินไปชนสิครับ
ใส่แล้วใส่แล้วนี่ไง
ทำไมฉันชนมันไม่เห็นจะเก็บเลย
หัวนายเล็กอยู่ข้างในนายใส่หมวกกันน็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ เออเรามีกล่องคลุมหัวอยู่นี่หว่า รู้สึก
คุณนี่
มา
SCP 407 เนี่ยฉันอ่านมาแล้ว
ใส่พร้อมนะ
พร้อม
ไปกันเถอะ ฮึบ
ลุย
ไปเลยไป
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
โอ๊ย
ปวดประสาทหูมากโอ้ย
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ยอุ้ย
โอ้ย
เสียงไปยังกับชาวร็อกแถมเรา
โอ๊ยจะตก
หุยหุย
ยังเดินช้าอีกด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเขียวๆ
เฮ้ย ตอนนี้ห้องกลายเป็นห้องทาซานรีบวิ่งแล้วไม่งั้นพวกนายจะตาย
อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเห็ดมีเห็ด
เฮ้ยธรรมชาติ
อู้
มีเห็ด
กลายมีเป็นเห็ดพิษเต็มไปหมดเลยเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงมัน
ไหนลองดูดิ เฮ้ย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 มีตัวอะไรอ่ะ
ปัดประสาทเรา โอ้ มีหมาบ้า
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหมาบ้าดึกดำบรรพ์ไล่กัดเรา
พวกนายรีบออกเถอะ
โอ้ my god รีบวิ่งสินายจะปล่อยให้หมากัดนายทำไมเล่า
รีบออก
ออกไปข้างนอกแล้วเฮ้ยมันยังตามมาอยู่
ไปด้วย
โอ้โหจุ๊บแจงจุ๊บแจงโดนหมากัดตูด
ด้วย
เพื่อนมันมี
เฮ้ย
หมาดมตูดจุ๊บแจง
บิ๊ก มันมีบิ๊กฟุตด้วยมันมีบิ๊กฟุตด้วย
มันดมตูดแล้วอู้ตายด้วยกันเลย
จริงเหรอข้างในห้องอะนะ
ใช่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้
เฮ้ยทุกคนเข้ามาดู จริงด้วย
ไหน
มีบิ๊กฟุตที่หัวเล็กมาก
เอ้ย เล็กจัง
เขาบอกว่าบิ๊กฟุตเอ้า
หัวเล็กจัดเลยมีเขาควายด้วยอ่ะโอ้จุ๊บแจงตายไปแล้ว
อุ้ยจะตายได้
ฉันว่านะเนี่ยน่าจะเป็นภาพหลอนที่เราได้ฟังวิทยุนี้แน่ๆเลยอ่ะแต่
ไหน
เออไม่โอเค
ยังดีที่เรามีหูฟังเราก็เลยไม่ได้แบบจินตนาการล้ำเลิศเกินไป ถ้านายกินอะไรแปลกปลอมนายอาจจะตายก็ได้ที่นี่มันมีแต่สิ่งอันตราย
กินได้ไหม
มาค่อยๆออกไปนะชึบ
เฮ้ยจุ๊บแจงเถอะเลย
ชึบ
<chuckles>
คือเค้กกระจายเต็มไปหมดเลย เห็นแล้วก็หิวเหมือนกันนะเนี่ยอย่าว่าแต่นายหิวเลยฉันก็หิวเหมือนกันแต่เรา
ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไปด้วย
ต้องอดทนอดกลั้นเพื่อน
เออ
โอ้ไม่
มาตามฉันมา ห้องต่อไปมันคือ SCP ไฟภาพยนตร์เหรอ
เฮ้ยเพื่อนเรา
เฮ้ย
ไปจิบเกียบ
เอ้ย
เดี๋ยว
เค้กมากเกินไปไม่
นายกลายเป็นลิง
ไม่
พี่กิตตัวบวมพี่กิตกลายเป็นเค้ก
เออ นี่ตบเลยตบผม
อ้าวพี่กิต
เฮ้ย
ตบทุกคนผม
ดู
เอ้ย
ตบทุกคน
มันกลายเป็นศัตรูไปแล้ว
ฆาตกรเค้กกิน
เออระเบิดตายเออ
อ้าว มันกินได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ผมไปเหยียบอะไรก็ไม่รู้
ห้องต่อไป ห้องแห่งความสยดสยอง ที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นโรงถ่ายหนังเก่าแน่ๆเลย ข้างในดูเหมือนว่าเขาจะทำหนังเกี่ยวกับซาตานนะเพื่อนๆหลอกเขาเอาอีก
เออ
เฮ้ย
แล้ว พี่กิจเป็นศัตรูอีก
เฮ้ย
พี่กิต
แล้ว กระโดดฆ่าตัวตาย กระโดดลงน้ำไปเลย
ไปเลย
อุ้ย
ไปเลย
เป็นทุกคน
อุ้ยอุ้ยมีหลาย
อุกะอุกะ
เป็นทุกคน
ตัวด้วย เฮ้ยเพื่อนทุกคนเป็นไอตัวเค้กหมดเลย
เป็น
ไม่ใช่
คนในหนังคนในหนัง
มันอยู่ที่ป้ายนี้มันอยู่ที่ป้ายนี้
เออ มันโดนป้ายนี้เว้ย
เหลือแต่หน้า
พอเราเดินเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้างในเขากำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เออ
นี่นายดูสิ ด้านในเนี่ยมีคนสวมชุดปีศาจซาตานด้วยล่ะ เขาอาจจะกำลังถ่ายหนัง SCP สุดสยองอยู่ก็ได้มั้ง พวกเราค่อยๆเดินนะ อย่าให้เขารู้ อย่าให้เขากระตกกระตาก
เฮ้ยอันนี้
อ๋อเป็นเงาเลยอะดูดิ
สวัสดีค่ะ ฉันเป็นนักแสดงใหม่นะคะ เฮ้ๆวันนี้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย สนใจไปลงนรกกับพี่ไหมจ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไหนบอกว่ามา casting ไง เฮ้ๆๆจัดการมันเลย
อืม
โอ้โห
เจ้าตัวนี้ฉันรู้
นี่มันเป็นไฟปีศาจนี่นะ มันฆ่าผู้หญิงคนนั้นอย่างเลือดเย็น
อ๋อ
ใช้เท้าเตะจนผู้หญิงล้มลงไปอะเฮ้ยจุ๊บแจง ระวังนะ
ฉันโดนปีศาจครอบงำนายลองเข้าไปดิ
เฮ้ย
ไม่เอาอะมันเป็นยังไง
มันเลื่อนรถนะ
มันมีปีศาจออกมาหานายด้วย
ปีศาจอะไรกันล่ะอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันทำเลือดฉันหายไปเต็มเลยอะ
บอกแล้วว่าฉันโดนปีศาจครอบงำ
ไม่เอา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 ทุกคนรีบออกมาจากตรงนั้นก่อนที่ปีศาจจะครอบงำพวกนาย
รีบไปรีบไป
โอเคไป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 
ปึ๊บ โอเค เฮ้ยฉันยังเห็นไอ้เจ้า SCP
อุ้ย
อุ๊ย
030 มันตามเรามาอยู่นี่ไงมันกลั่นแกล้งจุ๊บแจงตกลงไปแล้ว
เอ้า <laughs>
<laughs> มาดูห้องต่อไปกันดีกว่าค่ะ ห้องต่อไปมีชื่อว่า SCP 106 นี่น่าจะเป็นโอแมนปะ
เฮ้ย ไอ้นี่ไง ใช่ใช่
ใช่ ชายดำ
ชายดำเหรออุ้ยเขาถูกขังในห้องที่ปลอดภัยสุดๆเลยนะดูจากสภาพกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยเขาตั้งหน้าตั้งตารอเราอยู่เลยหน้าตาแดงกล่ำแถมยังดูเหมือนว่า เขาสาปแช่งพวกเรานะนายอย่าพูดให้ฉันกลัวสิสล็อตฉันก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้
ไปเถอะเราแทบจะไม่ต้องยุ่งกับตรงนี้เลย
อุ๊ย ฉันโดนกลั่นแกล้งอะ
เราเดินผ่านไปก็น่าจะได้ฮะ
ฉันโดนไอ้ตัวนั้นกลั่นแกล้งที่เดิมเลย
สมน้ำหน้า
เฮ้ยมีเสียงอะไรวะ
งั้นมันจะไปยากอะไรเล่าเฮ้ย เดี๋ยวก่อนใครปลดปล่อยมันออกมาน่ะเมื่อกี้มันยังมีไฟฟ้าอยู่เลยนี่นะ
เออทำไมล่ะ
นั่นสิ
หน่อยสิ
เฮ้ยใครพี่ไม้ฉันรู้นะว่านายเป็นคนทำ
<laughs>
เฮ้ย
นายทำไฟฟ้ามันหายเท่ากับว่าตอนนี้เจ้า SCP ตัวนี้มันก็ไม่โดนกักขังแล้วว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังตามพี่กิตอยู่เลย
โอ้ยเอาแล้วไม่
พี่กิตโอ้โห
โอ้โห
มัน slow motion นเหมือนกับว่าเล่นหนังอินเดียโอ้ยมันกำลังจะกัดกินพี่กิตพวกเราอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัยแล้ว
โอเคโอเคให้มันกินพี่กิจไป
ให้มันกินพี่กิตจนอิ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ
เออ แต่กินเนื้อเยอะด้วยกล้ามเยอะ
ได้ได้
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
<laughs> เรารอฟังเสียงพี่กิตกรีดแล้วเราก็จบการสนทนา
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
อ้าวมันหายไปแล้วเหรอ
หายไปแล้วเหรอ
มีคนเปิดไฟฟ้านี่ไงมันน่าจะเข้าไปแล้วแหละ
เออ
เฮ้ยปิดปิดปิดให้มันเข้า
ไม่ใช่เรา เอาปืนปิ้วมันเอาปืนปิ้วยิง
เฮ้ยเสียงมันเงียบไปแล้วอะไปเถอะเพื่อนตามฉันมา ฉันว่ามันไม่กล้าทำอะไรพวกเราแล้วล่ะเจ้าตัวนั้นเนี่ยมันกากตดจะตายเอ้ยไอตัวนี้อีกแล้วไอตัว 999เฮ้ยมันจะทำให้พวกเราตกลงไปในน้ำสารพิษมาเล่นกันมาเล่นกันหนูรักพี่ๆไม่ต้องมารักฉันเลย
เจลลี่ โอ้โห ไอตัวนี้มันตามมากเลยนะ
ปล่อยฉันเถอะอุ้ยเร็ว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  เราค่อยๆเดินผ่านไอ้โถงถ่านหินตรงนี้นะคะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีใบพัดซึ่งจะทำให้เราตกลงไปได้ทุกเมื่อเลยเฮ้ย save ก่อนโอเค
เรียบร้อย
ห้องต่อไปมันคือห้องเหมือนกับห้องเก็บศพเลยอะฉันจะลองเข้าไปดูข้างในนะชึม
โอ้โห
โอ้โฮ
อย่างฆาตกรรม
น่ากลัวมาก
สภาพนี่แบบรกร้างมากๆโต๊ะยังเป็นสนิมเฮ้ยนี่มันศพทหารผ่านศึกนี่พวกเขาโดนแปลงเป็นซอมบี้แล้วไม่
เฮ้ย มีผี ศพออกมา
พวกเราหนีหนีหนี
เฮ้ยมีศพด้วยมีศพเต็มเลย
โอ้โหนี่ ศพนี้ยังมีป้ายชื่ออยู่เลยเขาชื่อว่าอะไรหรอเขาชื่อว่าลุงพรชัยเขาตายมาเพื่อสงครามโลกครั้งที่
โอ้โห นั่นไง
เพราะฉัน
9โอ้ยตายนานเหมือนกันนะเนี่ยและทหารซอมบี้พวกนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนของลุงพรชัยพี่ไม้เราไม่มีเวลาที่จะรอพี่กิจแล้วรีบเข้าไปในตู้นั้น
ไป
ผมมาแล้วเอาเพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วย
ตรงนี้เหรอ
รอ
ไปแล้ว